สวัสดีครับ พบกับช่องเจียงฮายสายฮากันแหมแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่นะครับ จิ้นส้ม ส้มงัวครับ ส้มงัวนะครับ ผมมาผ่อกันเลยนะครับ ส้มงัว ส้มงัว จะ 10 บาทนะครับ ผ่อตังในกันเลยนะครับ ปัดเจ้า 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 เอ้า นักขนาดครับ ปัดเจ้า นักแต๊นักว่า โอ้ โอ้ ใส่ข้าวสองกำ สองกำหมดอย่างเงี้ย แหมกำเนาะ สองกำหมดครับ นักขนาด ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ